เทน้ำมันลงก่อนเนาะจ้ะเนาะ น้ำมันก็บ่ต้องหลายปานใดพี่น้องประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ อ่า ใส่น้ำมันลงไป บัวหลวงก็ผัด วิธีผัดก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องอยู่คลิปอยู่คลิปที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นคลิปที่สองสำหรับผู้ชอบเฮ็ดอาหารอีสานแบบบ้านๆปลาร้าบองเนาะจ้ะเนาะ อ่าพอตอนน้ำมันเริ่มเริ่มเดือดแล้ว อ่า เอ้า <laughs> ปลาร้าบองพี่น้อง อ่าพอตอนน้ำมันเริ่มเดือดแล้วก็เอา
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ
กระเทียมใส่อืม
โอ้ยเว้าแล้วน้ำลายไหลสิฟ้าวเฮ็ด
บ่ทุกมื้อนี้เพิ่นบ่ค่อยให้กินเพิ่นว่าบ่ให้กินปลาดิบก็เลยบ่อยากเลยบ่อยากกินดิบเนาะพี่น้องก็เลยแบบว่าเออบองเสร็จแล้วก็เอามาผัดเนี่ย
สิกินหยังเราก็ต้องลวกให้มันสุกก่อนสิ
แม่น
หือ <laughs>
<laughs> เฉพาะ
โอ้เฉพาะเลย
บางอย่างค่ะ
บางอย่างเนาะ
จ้า อ่า โอ้หอมบ่หอมกระเทียมบ่น่ะพอแต่เจียวกระเทียมได้ที่แล้วพี่น้อง เจียวเสร็จแล้วเราก็เอาปลาร้าลงเลยปลาร้าบอง โอ้ปึ๊บอ่า อ่า ปลาร้า สีสันน่ากินมากนี่แหละพี่น้องสูตรง่ายๆ เห็นว่าแบบนี้พี่น้องปลาร้าบองเป็นอาหารพื้นบ้าน หากินยากเด้อค่ะเด้อ เนื้อปลาร้าอันนี้ปลาร้าบ่ได้ซื้อเด้อค่ะพี่น้องปลาร้าของเจ้าของเองเนาะค่ะ เป็นปลาขาวเราเฮ็ดไว้หมักไว้ ปีปีหนึ่งโดนเท่าใดหั้งแซ่บพี่น้อง เก็บไว้เป็นปีสองปี โดนเท่าใดหั้งแซ่บนี่
คิดเบิ่งแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง ผู้ไปเฮ็ดงานไกลๆอยู่กรุงเทพกรุงไทยเนาะ
ได้ฝากไปได้ฝากไปให้ฮอดลูก
กลับ กลับมาบ้านก็ว่าอีพ่ออีแม่เฮ็ดปลาร้าบองผัดให้แน่ที่ห่อไปแต่กินกรุงเทพอยู่บ่โอ้ย
บ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะพี่น้องปลาร้าบองของบัวหลวงนี่ส่งไปให้ฮอดลูกชายลูกสาวอยู่ประเทศเกาหลีพี่น้องปลาร้าบองได้ขึ้นฮอดเครื่องบินพู้นเด้พี่น้องแซ่บนะคะ
สุด แต่ว่าแต่ว่ามันต้องมีวิธีส่งเนาะเราต้องแพ็กดีๆอย่าง
อ่า แพ็กดีๆ <laughs> อันปลาร้าสดเพิ่นส่งเพิ่นส่งไปให้ลูกอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้อง เพิ่นเอาใส่กระปุกใส่ปลาร้าสิเป็นโตเป็นโตเนาะบัดนี้เพิ่นตีกลับมา เพิ่นเขียนข้างกล่องว่า สัตว์เลี้ยงของท่านตายหมดแล้ว
มันต้องเอาเอาใส่ถุงยางเนาะถุงยางมัดหลายๆชั้นยังได้
<laughs> ปลาร้าเนาะมันก็ตายตั่ว <chuckles>
เอาเฮ็ดแล้วใส่หยังอีกบัดทีนี้
อ่า พอตัดได้ที่จักหน่อยแล้วพี่น้องเบิ่งเนื้อกำลังเข้ากัน
เอานี่ใส่เลยว่าข่าตะไคร้
อ้าว กึ๊บ อันนี้คือข่าพี่น้อง
เอาเขาใส่ทีหลัง
ตะไคร้ โอ้โฮ ใบมะกรูด อ่า โอ้
ใบมะกรูดเด้อ
ชึบ
อืม
ใส่เพื่อให้หอมเพิ่มเติมพี่น้อง แต่ว่าตอนเราเฮ็ดปลาร้าบองเราใส่เหล้า
เอ้า <chuckles>
ใส่เพื่อให้หอมเพิ่มเติม เบิ่งเปียงพี่น้อง
หอมบ่
อื
<chuckles>
ม
ป๊าด เป็นตาแซ่บจ้ะ
หอมบ่พี่
หอม ข้าวเจ้าร้อน ๆ เนาะ
อืม สุดยอดแล้วเนาะ มันน่ะหอม
โอ้ มีผักเนาะ ผักเราออกไปไร่ไปนาเนาะ เราก็เก็บเนาะ เราปลูกไว้สดสดมะเขือเอย
อืม แม่น
ถั่วฝักยาว
แล้วพี่น้องเห็นบ่ สีสันน่ากินมากเลย
ยามนั้นเราก็เอาบักพริกดิบเนาะ เพิ่น บางคนก็เอิ้นลูกโดดเนาะมา
ลูกโดด เออเว้าเรื่องลูกโดด
มากินกับ
เอามา
อ๋อบ่บ่
ไปเก็บมาใส่ใส่
บ่บ่ใส่บ่ บ่ใส่มัน
เอาใส่บ่
บ่ มันจะบ่สด
เอาหั้งว่าอยากกินลูกโดดก็มีนะ <chuckles>
เรายาม ยาม ยามเราจะกินน่ะ เราจั่งค่อย
อา
จ้ำเสร็จเราก็กัดลูกโดด
ตามสั่งนะ พู้นแหล้วพี่น้อง สุดยอดเลยเนี่ย คัน คันเราเฮ็ด อั่น จั่งซี้แล้ว ไหนขาม คันเราเฮ็ดจั่งซี้ไว้พี่น้อง บัดนี้เราเก็บใส่กระปุก เก็บใส่ตู้เย็นไว้ เป็นเดือนสองเดือนก็ยังกินได้เด้อค่ะเด้อ บ่มีเสียค่ะ
อืม ผัดโดนบ่มันจั่งสุก
อีกนิดหนึ่งค่ะนี่เนื้อกำลังเข้ากันค่ะ
อือ เออ กำลัง กำ กำลังจะได้ที่
กำลังจะได้ที่
ป๊าด เราออกไปนานี่ เราตักใส่กระปุกไปเบิดนี่เลยเปยัง
ว้าย กินเบิดติ อันนี้บัวหลวงกินได้เป็นอาทิตย์เดะพี่น้องแม่นบ่
อือมัน
พอบ่
โอ้ ถ้ามื้อใดแซ่บก็หมดกินหลายล่ะ
<chuckles>
นึ
มื้อใดกินแซ่บอะติ
อือกินแซ่บก็เบิดหลาย กับมื้อใดบ่มีเงินซื้อแนวกินอย่างอื่นก็เบิดหลาย <chuckles>
ป๊าด เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมเด้อ ก็บ่แม่นว่าเฮ็ดง่ายเดะพี่น้อง เวลาเราเฮ็ดเราก็มีครบเครื่องมันจั่งแซ่บเนาะค่ะเนาะเนื้อปลาร้าออกมานี่หั้งแซ่บเดะนี่
ต้อง ต้องใส่เครื่อง
ใส่เครื่องให้
เครื่องเทศให้หลายหลายเนาะ
แม่น เน้น
ข่า
เน้นข่า
ตะไคร้
ข่าต้องเป็นข่าแก่เนาะค่ะเนาะ จั่งหอม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด มะขามเปียก หอมแดง กระเทียม หอมแดงกับกระเทียมต้อง ต้องเอา เอาย่างซะก่อนเด้อจ้า ย่างซะก่อนจั่งมาตำใส่มันจั่งหอม
เอาพอแล้วมั้ง
พอแล้วไปเอาถ้วยมาไป
เอาจานนี่เลย
เอาจานนี้เลยค่ะ
เอาจานนี่เลย
โอเค ไป พอแล้ว
เอา เอาตักตักตัก
โอเค
โอ้โห
รสชาติ
น่ากินมาก
สีสันสุดยอดมากเลยพี่น้อง ขึ้นภัตตาคารพู้นเด้อค่ะเด้อ <chuckles>
โอ้
อาหารอีสาน <chuckles> สุดยอดแล้วค่ะ
เราคือบ่ลองเฮ็ดไปขายแหน่
บ่ บ่ ย้านเพิ่นได้กินนำ บ่เฮ็ดขายดอก
<chuckles> ไปไป
แต่เฮ็ดกินก็ยากเอาไป
อืม
กินกับข้าวสวย
ไป